ขวานะคะ
แต่นคนเดียว
ลุกขึ้นหรือให้ยายไปไหนคะ
เราไปขี่เดิน
ไปขี่รถขี่รถอะไรลูก
เราไปขี่รถขับผล
อ๋อขี่รถตาฝน <laughs> ขี่รถตาฝนเด็กๆอาบน้ำแล้วยายกลับมาจากทำงาน เด็กอยู่กับยายนางกับยายบีวันนี้ อะหมุนไหนไหนอะลูกหมุนยังไง หมุนตรงนี้เหรอลูก หมุนหมุนอย่างนี้ยายหมุนอย่างนี้หรอ ไอ้ยายนั่งไหน ยายนั่งตรงนี้เหรอ
ไม่
อ๋อระวังนะลูกเอ๋ยระวังดีๆ
เป็นหัวใจมือ
เอาหมุนให้ยายหมุนอย่างนี้เหรอ อ่ะน้อง เอออย่างนี้เหรอ
แต่น้องให้
อ่ะรักยายเท่าไหนนะ
ไม่
ผู้ใดว่าตะเลบ่เห็นงานมาเบิ่งได้จ้า <laughs> อยากเห็นแล้วเห็นงานบ่เราเราเป็นคนปิดท้องหลังพระแล้วเราบ่ค่อยเว้าเนาะ บัดนี้คันค่อยเว้าจังซี่ก็ว่าค่อยอวยผัวอีกเด้บัด ไม่บ่อวยผัวสิอวยผู้ใดเนาะ หาเว้าเนาะ <laughs> จะไปอวยคนข้างบ้านไม่ได้นะคะต้องอวยสามีตัวเองนะคะทุกท่าน บ่ว่าใครทั้งนั้นนะคะ เราเฮ็ดเนาะบ่มีผู้ใดมาเฮ็ดให้ข่อยเนาะคันเราบ่เฮ็ดเนาะ ผู้ชายเขาบ่ค่อยมักเว้าคือแม่หญิงหรอก แม่หญิงเว้าดูปากดู <laughs> ผู้ชายเขาเจ้าเฮ็ดแล้วก็แล้ว เฮ็ดนำกันกับพ่อฝนเนี่ยนะคุณ พ่อฝนเป็นผู้เฮ็ดปูน ผสมปูนให้ ยายอุ๊ยไปกัดบูบูออกทำไม ไปกัดบูบูออกทำไมลูก อย่าไปกัดออกนะ เอามันมีมันดีแล้วที่ใส่บูอะกัดออกทำไมคะ กัดออกทำไมคะแอะอย่ากัดออกโอ้ยยิ่งเบายิ่งกัดบ่เหลือดอก น้องน้องเหรอ
นี่น้อง
น้องเหรอ
หมาหมานี่น้องหมา
น้องหมาน้องหมาเหรอ
โอ้ยน้องของน้องของ
น่ารักค่ะน้องน่ารักมาก มันเป็นจังไหนได้ยังสิแล้วอยู่ดีมีแห้งนุ่มป่าป้าเอ้าขนมที่ส่งมาให้เมื่อวานได้รับแล้วนะคะขนมฝากมาให้น้องแฝดมาจากพังงาหรืออะไรไม่รู้นี่แหละยายแตนอ่านยังไม่เข้าใจเท่าไหร่รีบอยู่เมื่อวานเมื่อวานนี่ไปเมียนเฮียนให้ยายหนูพร้อมอะไรล่ะลูกไหนไหนโดนอะไรลูกโดนอะไร หัวตำโอ้หัวตำกันครับว่างยายเป่าให้แล้วลูกยายเป่าให้แล้วยายเป่าให้แล้วค่ะไม่เป็นไรลูกครับ โอ้ยเจ็บไหมอะลูกเว้ยคิ้วแดงเลยเจ็บไหม เจ็บไหมยายเป่าให้
แม่มา บีบี บีบีมาบีบี
โอ้โอ้ยบีบีโอ้ยบีบีโอ้ยบีบี
บี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลงไปลงไปบีบีลงไปลูกลงไป
บีบีอยู่นี่บีบี
เบิ้งเบิ้งแดงนอนน้ำนองยงสิละเฝ้าน้องหักน้องคือยังนี่ อ่ะเฝ้าน้องอ่ะอ่ะชุบชุบว้าย เออลงไปลูกลงไปลงไป คิดถึงที่สุดขอบคุณค่ะ
ตึกนะตอนนี้ตึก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 
อ่ะขอโทษน้องก่อนลูกอ่ะ เออนี่แหละหนูทำใช่ไหม หนู
หนูท
เออหนูทำหนูยอมรับผิดแล้วหนูต้องขอโทษน้องเข้าใจไหมคะไหนไหน
ำใจ
เออขอโทษจ้าเออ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 ไม่ได้ตั้งใจเออ
วาย
แม่คิ้วลูกข่อยแดงเลยมันต่ำกันโอ้ยนะ เห็นไหม ว่าเด็กน้อยอะเป็นผ้าขาวเราก็ต้องสอนเขาอย่างเงี้ยพี่น้องเอ้ย
นี่เทบ้านตัวนี้
อืม เขาสอนยังไงเขาก็จะได้อย่างนั้น
ดีนะ ดีนะเจ๊ดีนะ
สะดุดใจยายเออโทรศัพท์ตาเล่เป็นอะไรไม่รู้มันชอบสะดุด
โอ๊ย อีกปวดมากเลยก็ไม่ดีใจดีเลย
อ่าอย่างนี้เหรอลูกอ่ากวาดกวาดอ่า
เนี่ย คุณก็เลย
เออกวาดบ้านเลยลูกกวาดบ้านเลย
มันหนีเลย
อ่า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 กวาดบ้านเลยเนี่ยคุณนะ กำลังน่ารักเลย
ได้แบบนี้แก หาจังเลย
ผู้ใดเอาหยังมาแลกข่อยก็บ่ยอมได้นี่แม่ข่อยสิบอกให้เลยนี่เด็กน้อยสองคนนี่
อาจารย์อุ้มหน่อยอาจารย์อุ้มหน่อย
จ้า มูเจ้าอยากเห็นแฝดสองคนแฝดแฝดอยู่นี่มีสองคู่เด้พี่น้อง
มีตังค์ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยจะไปเบิ่งอีกแฝดคู่หนึ่งเด้อขอจะมูเจ้าเบิ่งเด้อ อืมยุ่งกันดิแม่น เบิ่งเบิ่ง นั่นนั่นนั่นมูเจ้าเบิ่งมูเจ้าเบิ่งมูเจ้าเบิ่ง แม่มึง แม่พูดน่ะ พูดน่ะพูดน่ะพี่น้อง
มานี่
ข้าเจ้าอยากเห็นแฝด เบิ่งมูเจ้าเห็นบ่
จ้า
อืมแฝด เบิ่งเฮ็ดหยังก็เฮ็ดคือกันมูเจ้าเบิ่ง อ่าอ่าอ่า แฝดเด้ ข่อยข่อยก็ข่อยก็บ่เชื่อดอกว่าสิคักปานนี้เบิ่งดูเบิ่ง บัดนี้ผู้หนึ่งหนวกข้างขวาผู้หนึ่งหนวกข้างซ้ายพอดี พอดีกัน นั่นน่ะ
กำลังวักก่อนกันในคลิปอยู่ตรงนั้น
อ่า อ่า
สวัสดีจ้า
อ่าอ่าอ่า อ่า แฝดนะคะนี่
แล้วจ้างานแล้วแล้ว
แฝด บอกคุณเจ้าว่าแฝดอยู่นี่มีสองคู่ น้องกินข้าวหรือยังนี่เนาะ หนูกินข้าวหรือยังลูก หนูกินก๋วยเตี๋ยวไหม หนูกินก๋วยเตี๋ยวไหม
ขนม ไม่ใช่ขนมเอาไว้เอาไว้ที่นั่นเอาไว้ เอาไว้ เอา ไม่เอาขนมอ่ะ เอาไว้ เพเอาเอาเนี่ยเอาเชเว่นมาแล้ว
เอาเซเว่นมาแล้วได้อะไรมาล่ะลูก
อยากขนม
ได้ขนมมา
เพเเพใช่ไหมวันนี้
อ่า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 เอ้ยลูกข่อย พูดนะ น่ารักคือหยังเนี่ยพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ยชนแล้วเหรอลูกถอยถอยดึงถอยดึงถอย อ่ะดึงรถถอยอ่ะดึงรถออกโอ้ <laughs> เก่งมาก ไป เจ๊จ๋าพลอยจ๋า
ไปเซเว่นไหม
อืมไปเซเว่นไหมไปเซเว่นไหม
เอานะ